ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของอาจารย์ไอติม วันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูดสี่ เจาะ สี่สาม สี่หก และ สี่เก้า ชุด สาม ตัวตัดเล่น สามสี่เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติม เรือนนาคา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ